ไปเฮามาเบิ่งบ่อน้ำว่าสิเป็นจั่งใด นี่ครับบริเวณบ่อน้ำครับ ภายใน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยทางขึ้นทางลงของเพิ่น เพิ่งเคยเห็นเทื่อแรกในชีวิตนี่แหละ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิไปตั้งได้บาด
ตั้งให้ได้ ตั้งเหรียญให้ได้
โอ้ย
เย่
ตั้งใกล้ๆนี่แหละ
ได้อีกแล้ว
ได้บ่
มันตั้งริมเลย
เพราะว่ากูตั้งได้ทั้งสองเหรียญเลยเด้
ตั้งเหรียญเดียว
เหรียญนี่
ของเธอ
กับเหรียญนี่
ตั้งใส่กลางมันเนาะตั้งใส่ร่องมันเนาะ
เอาก็ถือว่าอยู่เหรียญบาทนี่บ่ได้ตั้งใส่ขอบก็ตั้งได้อยู่นี่ ตั้งให้มันได้ ตั้งได้จักอันละวุฒิ
ต่ำ
นี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครอยากได้ก็เอาขวดมากรอกมาให้เอาเมื่อบ้านได้ นี่นะครับ
ปูเชมิ
นี่เพิ่นสิมีแนวไว้ให้ตักเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เฮาก็สามารถตักให้ใส่ขวดเมื่อเฮือนเฮาได้ เอาครับ พี่น้องมายกหินเสี่ยงโชคบาดที่นี่
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา